คุณตื่นขึ้นมาระหว่างตีสองถึงตีสี่หรือไม่ ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ทุกคนที่ทำงานร่วมกับแสงสว่างและผู้คนที่มุ่งเน้นไปที่วิวัฒนาการของตนเองกำลังประสบปัญหาในการนอนหลับ พวกเขามีปัญหาในการพักผ่อนอย่างเหมาะสมและเต็มที่ บางครั้งหรือบ่อยครั้ง พวกเขาจะตื่นขึ้นมาระหว่างตีสองถึงตีสี่ในช่วงเวลาสั้นๆของกลางคืนนี้ อวกาศจะเปิดออก และหลายคนจะถูกปลุกให้เชื่อมต่อกับพลังงานศักดิ์สิทธิ์ รับข้อความ สื่อสารกับครอบครัววิญญาณ หรือมัคคุเทศก์แห่งแสงสว่าง คนเหล่านี้ยังกำลังประสบกับเวลาเชิงพื้นที่ ซึ่งหมายความว่าเวลาผ่านไปเร็วขึ้น และทั้งหมดเป็นเพราะดวงอาทิตย์มีการเคลื่อนไหวมากกว่าที่เคย และความถี่ในการสั่นสะเทือนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อาการอื่นๆได้แก่ความรู้สึกถึงพลังงานที่รุนแรงในขณะที่คุณจัดเรียงสสารและสนามพลังงานทั้งหมดของคุณ ความสับสน เพราะคุณค่อยๆละทิ้งการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับ ร่วมกันในมิติที่สามทางกายภาพและทางโลก เพื่อคาดการณ์ที่จะไปมิติที่สี่และพัฒนาไปสู่มิติที่ห้าอาการปวดผิดปกติในส่วนต่างๆของร่างกาย เป็นผลมาจากการชำระล้างและปลดปล่อยพลังงานกรรม และพลังงานข้ามรุ่น การสูญเสียความจำระยะสั้น เกิดจากการที่เราอยู่ในหลายมิติพร้อมกัน และความปรารถนาที่ไม่อาจดับได้ที่จะก้าวไปข้างหน้าเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลง การอยู่ในช่วงเวลาปัจจุบันเป็นระบบโลกใหม่ และเป็นปริภูมิเวลาที่แท้จริงเพียงหนึ่งเดียว การหายตัวไปอย่างกระทันหันของเพื่อน ความสัมพันธ์ ชั้นเรียน นิสัย และครอบครัวเกิดขึ้น เพราะคุณกำลังพัฒนาไปไกลกว่าที่คุณเคยเป็น เพราะวิญญาณต้องการพลังงานและสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน เพื่อที่จะขยายตัวต่อไป การเปลี่ยนแปลงจะดีขึ้นและเป็นไปในเชิงบวกมากขึ้น จะมีวันที่รู้สึกเหนื่อยล้าอย่างมาก เนื่องจากร่างกายของคุณสูญเสียความหนาแน่นและ undergoing intense restructuring นี่คือเหตุผลที่การนอนหลับและการรับประทานอาหารบางครั้งกลายเป็นงานสำคัญในการเพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณ ความต้องการอาหารบ่อยขึ้นเกิดจากความรู้สึกของอาการน้ำตาลต่ำ การมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นโดยไม่สามารถลดน้ำหนักได้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม เป็นหนึ่งในประสบการณ์ทั่วไปในพลังงานปัจจุบัน เชื่อใจร่างกายของคุณ มันรู้ว่าคุณกำลังทำอะไร อีกหนึ่งอาการที่พบบ่อยที่สุด คืออารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงบ่อยครั้งที่อยากหัวเราะร้องไห้หรือโกรธ ดูแลตัวเองด้วย ให้อภัยตัวเองและเพื่อความรักของคุณ เลกิ อิงกริด คาโล ด้วยรักและแสงสว่าง มิเชลไพรซ์ JIT Oneness แปลและเรียบเรียง